ณ โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง ได้มีการประกาศรับสมัครชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
นี่ไงประกาศรับสมัครเพื่อนๆมาดูเร็ว ใช่ใช่เราลองอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้าโรงเรียนกันเถอะ ใช่ไปกัน ไปกัน
ในวันที่ประกาศผลสอบผ่านไปหนึ่งเดือน จนกระทั่งเป็นวันที่ทั้งสามพลอยนุ้ยและฟิล์ม รอคอยมาถึงวันนี้ทางโรงเรียนได้ประกาศผลสอบและคัดเลือกปรากฏว่าเพื่อนทั้งสองคนได้เข้าโรงเรียน แต่มีคนหนึ่งที่สอบไม่ผ่านการคัดเลือกนี้
เฮ้ยพวกมึงข้อสอบออกแล้วมาดูกัน ไหนมีเราไหม
นั่นไงนั่นไงมีเรากับพลอยด้วย
เฮ้ยเรา อยู่โรงเรียนกันปุ๋ยไม่ติดอ่ะ
ยินดีด้วยนะเพื่อนๆ
ไหนดูชื่อนุ้ยแล้วอยู่ไหน
เพราะเรา
เฮ้ย ทำไมไม่มีอ่ะ
ข้อสอบเก่าเราก็ทำหนังสือเราก็อ่านแล้วนะทำไมเราไม่ติดอีกล่ะ
เอ้านี่ไงชื่ออ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
งั้นเราเรียนที่อื่นแต่ว่าเราห้ามลืมกันนะ
โอเคสัญญา
โอเค สัญญานะ
สัญญานะ
หลังที่ทั้งสามคนได้ไปดูผลการสอบ ปรากฏว่า มีเพียงแค่พลอยและฟิล์มเท่านั้นที่สอบติด แต่มีเพียงนุ้ยคนเดียวที่สอบไม่ติด จึงทำให้เรื่องนี้ไปถึงหูของคุณชมพู่ ซึ่งเป็นแม่ของนุ้ย เธอเป็นคุณูปการต่อโรงเรียนแห่งนี้มาก เธอจึงไปพบผู้อำนวยการสถานศึกษา
สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการ
สวัสดีครับคุณนายไม่ให้กับผมช่วยไหมครับ
พอดีดิฉันมีเรื่องอยากจะให้ท่านผู้อำนวยการช่วยค่ะ
ให้กับผมช่วยเรื่องอะไรครับ
ดิฉันอยากให้ลูกสาวของดิฉันเข้าเรียนที่ที่โรงเรียนนี้ค่ะ
เออคงไม่ได้ครับคุณนายเพราะเป็นกฎของโรงเรียนครับ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะท่านในเมื่อดิฉันเป็นคนที่มีคุณูปการต่อโรงเรียนของท่านนะคะ
เออเรื่องนี้คงไม่ได้ครับเพราะว่าทางกระทรวงได้แจ้งมาว่าต้องเป็นการสอบเข้าของเด็กนะครับคงไม่ได้จริงครับคุณนาย
เท่าไหร่คะท่านเท่าไหร่ดิฉันยอมจ่ายหมดค่ะดิฉันให้ล้านห้าค่ะท่าน
เออผมคงรับสินบนจากคุณนายไม่ได้ครับเพราะมันเป็นเพราะเป็นการผิดกฎและผิดจรรยาบรรณของผู้บริหารครับ
นะคะท่าน
งั้นผมคงรับไว้ก็ได้ครับแต่ผมไม่รับประกันเรื่องลูกสาวคุณนะครับ
ค่ะท่านเรื่องนี้ต้องเป็นความลับนะคะท่าน
ได้ครับคุณนาย
หลังจากคุณชมพู่ แม่ของนุ้ยได้ไปขอให้ผู้อำนวยการช่วย และยัดเงินให้กับผู้อำนวยการเพื่อให้ลูกสาวของเธอได้ศึกษาในโรงเรียนแห่งนี้
ไฮเพื่อนๆเรามาแล้ว
อ้าวมาได้ไงไหนบอกสอบไม่ติด
เออ นั่นดิไหนบอกว่าสอบไม่ติดแล้วจะลองเรียนที่อื่นไง
อืมเอาไว้รอมาครั้งหลังกันนะ
เออก็ได้ไปไปขึ้นเรียนกัน
ไปกันเถอะ